สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ ขนม ดอกจอกนะคะ แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว กะทิ น้ำตาล ไข่ไก่ งาขาว งาดำ น้ำมันพืช เกลือ อันนี้ก็คือน้ำปูนใสนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ เราจะเอาแป้งสามอย่างไปร่อนนะคะ นี่แป้งเราร่อนเรียบร้อยแล้วนะคะ คนให้เข้ากัน มองไม่เห็น ใส่เกลือนะคะ ใส่งา ใครจะใส่ทีหลังก็ได้นะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำปูนใส ใส่ทีละครึ่งก่อนนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใช้มือก็ได้นะคะ แล้วเติมกะทินะคะ ใครไม่อยากใส่กะทิก็เติมน้ำธรรมดาก็ได้นะคะ กะทิแค่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยกรัมนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ ไม่ต้องใส่หมด คือกะทิอันนี้ไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะคะ ก็คือแค่หนึ่งร้อย อันนี้เทมากล่องหนึ่งเลยค่ะ เนาะ เสร็จแล้วเติมน้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี้ปรับได้นะคะ ใครชอบหวานมากหวานน้อย คนให้น้ำตาลละลาย ระวังอย่าให้เหลวเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะไม่ติดพิมพ์นะคะ จริงๆเอาแต่ไข่แดงนะคะ เอาแต่ไข่แดง ไข่ไข่ ใครจะเอาทั้งไข่ขาวไข่แดงก็ได้นะคะ นี่เอาไข่แดงอย่างเดียว น้ำมันพืชหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้คือเราจะแช่ พิมพ์นะคะไว้ในน้ำมัน ให้ร้อนขอแนะนำว่าถ้าใครซื้อพิมพ์อันนี้มาใหม่ๆนะคะให้แช่น้ำมันไว้ประมาณหนึ่งคืนหรือสองคืนก่อนนะคะ ถ้าเอามาทำเลยอ่ะมันจะไม่ติดนะคะ อันนี้ใช้ไฟกลางนะคะ ในการทอดนะคะพอดีวันนี้มีพิมพ์อันเดียวนะ ก็เลยทยอยทำ สำหรับแป้งนี้ถ้าสมมติว่าเราผสมแล้วมันเหลวเกินไปก็ ให้เพิ่มแป้งข้าวเจ้านะคะ ให้ให้พอดีอะค่ะคือไม่ต้องเหลวมากไม่ต้องหนืดมากนะคะ คือถ้าสมมุติว่ามันเหลวมากเกินไปให้เพิ่มแป้งข้าวเจ้านะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะแต่ต้องรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะใช้ไฟกลางรอให้น้ำมันร้อนนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จุ่มไว้ในนี้เลยนะคะ ทอดให้เหลืองเลยนะคะ เสร็จแล้วเอามาวางก้นแก้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ต้องเอาลงจนท่วมนะคะเอาแค่ปิ่มๆนะคะ เวลาทอดเนี่ยก็คือขอแนะนำว่าให้ใช้ใช้น้ำมันใหม่นะคะ มันจะกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันนะคะถ้าใช้น้ำมันเก่า ขนมจะอมน้ำมัน หรือใครมีเทคนิคอะไรทำ ทำตามที่ที่ที่ถนัดนะคะ เดี๋ยวก็มาตอนที่เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขนมดอกจอกนี่นะคะ นี่ค่ะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มาดูความกรอบ กรอบมากเลยค่ะ ลองชิมดูค่ะ หรือใครจะชอบหวานก็เพิ่มได้นะคะ กรอบมากเลยค่ะ นะคะ อันนี้ทำกินเองไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะคะ ทำกินเองค่ะ ลองทำกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ